สวัสดีค่ะ กลับมาเจอมิมอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะเช่นเคยเราอยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนั่นเองสาขา 2 นะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ เจอมิมแบบนี้ในคลิปนี้เรามีรถนะคะ คลิปนี้เอาใจใครบอกว่าอยากได้ในส่วนตัวกระบะ Ford Ranger นะคะ วันนี้มีคลิปนี้รวมไปถึงเรามีโปรโมชั่นมอบให้พร้อมกับราคาพิเศษมากๆด้วยนั่นเอง โปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้ค่ะ ใช้เงินออกรถเป็นแค่ 1,000 บาทเท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรามีในส่วนของโปรโมชั่นใจดีช่วยผ่อนให้ไปเลยถึง 5 เดือนด้วยกัน เดือนละ 3,000 บาทนั่นเองใครที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาลอง test กันได้ที่เต็นท์รถบ้านน้องปาย สาขาบางพลีนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในส่วนตัว Ford Ranger เนี้ยเขามีสเปคแล้วก็ฟังก์ชันอะไรบ้างนั่นเองนะคะด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีตา Ford ตรงกลาง แล้วก็มีในส่วนของตัวคำว่า Ranger ตรงนี้อยู่นะคะ ก็เป็นเท่ๆนะคะ สีขาว เครื่องยนต์นะคะ 2.2 นะคะ เป็น Ford Ranger Double Cab ปี 2016 รุ่น XLT ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ไฟก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่าง ดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เครื่องยนต์ 2.2 อย่างที่บอกไปเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไปค่ะ ไปต่อ <laughs> กระจกมองข้างแล้วค่ะ ตัวนี้มีสัญญาณไฟเลี้ยวบอกแล้วนะคะ ตัวนี้ 4 ประตูนะคะ แล้วก็มีบันไดข้างนะคะ เอาไว้สำหรับ สะดวกต่อการขึ้นลงนะคะ แล้วก็มีในส่วนตัวแหลกราคา ด้านหลังบ้างค่ะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรุ่น XLT นะคะ Ford Ranger XLT สีขาวนะคะ ปี 2016 เกียร์ออโต้ มาพร้อมกับในส่วนตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง 4 จุดด้วยกันนั่นเอง นะคะ คันนี้ภายนอกนะคะ สะอาดนะคะ งานดีนะคะ สวย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนะคะแล้วก็ดูใหม่ดูสะอาดนะกลิ่นยังแบบสะอาดสะอ้านดูใหม่กลิ่นหนังยังโอเคอยู่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพูดในส่วนด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็ก2ที่ฝั่งคนขับ1ลูก แล้วก็ฝั่งคนนั่ง1ลูกนะคะคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ ประมาณนี้มีช่องใส่ของนะคะ โอเค ในส่วนของ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเบาเสียงก่อนโอเค หน้าจอนะคะตรงนี้นะคะก็สามารถปรับ volume แล้วก็เลือกในส่วนของตัว คลื่นหมุนตามนี้ได้เลยนะคะ อย่างนี้แล้วก็มีในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถเล่นเพลงนะคะ CD ฟังเพลงเรดิโอได้นะคะ มี media ต่างๆ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ กดตรงนี้ได้เลยก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของล็อกช่องสัญญาณตรงนี้นะคะ กดรับโทรศัพท์เชื่อมโทรศัพท์เลื่อนอะไรพวกนี้ได้นะคะ ด้านล่างบ้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวควบคุมแอร์นะคะ ก็จะเป็นมือหมุนนะคะ ก็ปรับในส่วนของตัวนี้ได้เร่งความแรงของลมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอุณหภูมิตรงนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะ แล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็มีช่องใส่ของตรงนี้นะคะ พนักพิงนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ตากล้อง pan ไปด้านหลังนะคะ เป็นคันนี้ทั้งคันเป็นเบาะหนังสีดำเบาะใหม่มาก ไม่มีร่องรอยขีดข่วนขาดรุ่ยเรื่อยแต่อย่างใดคือสภาพดีมากเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของตัว ด้านหน้าบ้างตรงนี้นะคะพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับ multifunction นะคะ ก็เพิ่มลดเสียง speakerphone นะคะ กดรับโทรศัพท์กดวางโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็แบบเลือกเมนูฟังก์ชันเรื่องต่างๆได้นะคะ เช่นกันฝั่งนี้ แล้วก็ด้านล่างฝั่งนี้ค่ะมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะคะ ก็สามารถเซตราคาตั้งค่าในส่วนของการเพิ่มความเร็วเร่งความเร็วโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย ประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้าระบบ central lock นะคะ ประตูต่างๆ ก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ รวมไปถึงกระจกข้างนะคะ ก็เป็นปรับไฟฟ้าได้หมดแล้ว โอเค นี่ก็คือคร่าวๆของคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันจัดหนักจัดเต็มเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นค่ะ มาค่ะนะคะ ตัว Ford Ranger สีขาวคันนี้นะคะ ปี 2016 นะคะ รุ่น XLT เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ คันนี้เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นโปรโมชั่นนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 1,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษเฉพาะคลิปนี้ค่ะ อยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ 499,000 บาทนะคะ เราก็มีในส่วนของโปรโมชั่นใจดีช่วยผ่อนให้ 5 เดือนเดือนละ 3,000 บาทอีกด้วย ใครมองหากระบะทางค่าย Ford นะคะ Ranger กระบะพันแกร่งนะจ๊ะ ก็สามารถทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้คลิปนี้ได้เลย หรือจะลองเข้ามา test ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีของเราก็ได้ค่ะ